ปฏิบัติการค่ะ เอาถิ่มโลด ต้นอิหยังเกาะ ต้นคันจองบ่ คันของ อิหยัง
เกลือ เกลือ
อีด่างอย่าเห่าดีหลาย นี่มีการขึงเชือก วัดระดับ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ ค่อยๆ จัดการค่ะ ทำไปอะเนาะ อ้ายบ่ได้เอามีดปาดคอมาบ่ จ้ะ
ไฟจนบ่ฮุ่งอะพี่น้อง
ฮุ่งอยู่ หอยอ่องต้องอันแต่งไว้ไปทางนอกซื่อๆ ไปเอาแดด หญ้าเป็นเครือเลยจ้ะ ฮะ
เนี่ย มันบ่ได้อันนี้ นี่มันติดอิหยังนี่ โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ เอาออกก็ได้จ้ะ แผงโซลาร์เซลล์ นู่น เดี๋ยวจะได้จัดการขยะตรงนู้น ตรงนี้ก็ให้พี่เขาเอาออกมาก่อน รกจริงๆ สุดยอด